พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ม.3 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
การบอกเวลา ในตอนเช้าของทุกวัน เด็กชายขยันรักงาน อ่านหนังสือเรียนเวลา 6 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 6 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 นาฬิกาเรือนนี้บอกเวลาโดยใช้เข็มสั้นและเข็มยาว เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง และเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีนะครับ เด็กชายขยันรักงาน เดินทางออกจากบ้านไปโรงเรียนเวลา 7:30 น.เข็มสั้นชี้กึ่งกลางระหว่างตัวเลข 7 กับ 8 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 6 อ่านว่า เวลา 7:30 น.นาฬิกาบางเรือนบอกเวลาโดยใช้ตัวเลข เวลากลางวันจากภาพอ่านว่า 6 นาฬิกา เขียนได้เป็น 6.00 น. จากภาพอ่านว่า 7:30 น.เขียนได้เป็น 7.30 น. นาฬิกาเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกเวลานะครับ การอ่านเวลาแบ่งการอ่านเป็นเวลากลางวันและกลางคืน ซึ่งเขียนบอกเป็นนาฬิกาและนาที เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 9 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 นาฬิกาเรือนนี้บอกเวลา ถ้าเป็นกลางวัน 9 นาฬิกา ถ้าเป็นกลางคืนจะอ่าน 21 นาฬิกานะครับ จากรูป เข็มสั้นชี้ระหว่างตัวเลข 10 และ 11 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 3 นาฬิกาเรือนนี้บอกเวลา ถ้าเป็นกลางวัน 10:15 น.ถ้าเป็นกลางคืนบอก 22:15 น.นะครับ เวลากลางวันเริ่มจากเวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เวลากลางคืนเริ่มจาก 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา การอ่านเวลาเป็นนาฬิกา เป็นการอ่านแบบทางการนะครับ
ถ้าเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 1 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 จะอ่านเวลาได้ 1 นาฬิกาหรือ 13 นาฬิกา ถ้าเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 2 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 จะอ่านเวลาได้ 2 นาฬิกาหรือ 14 นาฬิกา จากรูปนาฬิกาต่อไปนี้เป็นการบอกเวลาตั้งแต่ 1 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกา ซึ่งครบ 1 วันพอดี 1 นาฬิกา หรือ 13 นาฬิกา 2 นาฬิกา หรือ 14 นาฬิกา 3 นาฬิกา หรือ 15 นาฬิกา 4 นาฬิกา หรือ 16 นาฬิกา 5 นาฬิกา หรือ 17 นาฬิกา 6 นาฬิกา หรือ 18 นาฬิกา 7 นาฬิกา หรือ 19 นาฬิกา 8 นาฬิกา หรือ 20 นาฬิกา 9 นาฬิกา หรือ 21 นาฬิกา 10 นาฬิกา หรือ 22 นาฬิกา 11 นาฬิกา หรือ 23 นาฬิกา 12 นาฬิกา หรือ 24 นาฬิกา นะครับ นอกจากนี้ในชีวิตประจำวันมักนิยมบอกเวลาด้วยภาษาพูด ดังนี้
การอ่านเวลา 1 นาฬิกาภาษาพูดคือตีหนึ่ง 13 นาฬิกาภาษาพูดคือบ่ายโมง 2 นาฬิกาภาษาพูดคือตีสอง 14 นาฬิกาภาษาพูดคือบ่ายสองโมง 3 นาฬิกาภาษาพูดคือตีสาม 15 นาฬิกาภาษาพูดคือบ่ายสามโมง 4 นาฬิกาภาษาพูดคือตีสี่ 16 นาฬิกาภาษาพูดคือบ่ายสี่โมง 5 นาฬิกาภาษาพูดคือตีห้า 17 นาฬิกาภาษาพูดคือ5 โมงเย็น 6 นาฬิกาภาษาพูดคือ6 โมงเช้า 18 นาฬิกาภาษาพูดคือ6 โมงเย็น 7 นาฬิกาภาษาพูดคือโมงเช้า 19 นาฬิกาภาษาพูดคือ1 ทุ่ม 8 นาฬิกาภาษาพูดคือ2 โมงเช้า 20 นาฬิกาภาษาพูดคือ2 ทุ่ม 9 นาฬิกาภาษาพูดคือ3 โมงเช้า 21 นาฬิกาภาษาพูดคือ3 ทุ่ม 10 นาฬิกาภาษาพูดคือ4 โมงเช้า 22 นาฬิกาภาษาพูดคือ4 ทุ่ม 11 นาฬิกาภาษาพูดคือ5 โมงเช้า 23 นาฬิกาภาษาพูดคือ5 ทุ่ม 12 นาฬิกาภาษาพูดคือเที่ยงวัน 24 นาฬิกาภาษาพูดคือ6 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับ จากรูปบอกเวลาด้วยภาษาพูดดังนี้ เวลากลางวันบ่าย4 โมง 45 นาที กลางคืนตี 4:45 นาที การอ่านเวลาในตัวอย่างต่อไปนี้ กลางวัน2 โมงครึ่ง กลางคืน2 ทุ่มครึ่ง